PERSES
เพราะฉะนั้นวันนี้มาร่วมงานแพรวเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้วันนี้ดีใจมากครับผมแล้วก็เอาจริงเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานแพรวงานให้แรงบันดาลใจแบบเนี้ยครับผมคือด้วยความที่พวกเราแบบว่าเป็น trainee มาแล้วก็แบบผ่านอะไรกันมาเยอะครับแล้วก็ต้องการได้รับแรงบันดาลใจจากแบบคนรอบตัวมากแล้วพอได้เป็นส่วนหนึ่งของงานแบบนี้ก็เป็นเกียรติมากแล้วก็
เรารู้สึกว่าเราอยากให้
ชอบมาก เสาวิญญาณเอามือออกจากเสาวิญญาณไม่ใช่เสาวิญญาณ
เสาวิญญาณ
เจอสัญญาณเหรอนี่เหรอ
เสาวิญญาณคืออะไร
ใช่ครับ
อ่ะ เราอยากให้แบบว่าแรงบันดาลใจอะไรให้กับว่าคนอื่นๆบ้างคะ
ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือนคนไทยครับผมผมเชื่อว่าเด็กไทยทุกคนแบบว่ามีความสามารถเก่งมากๆแล้วก็แบบว่าเหมือนยังไม่ได้โชว์ศักยภาพศักยภาพของตัวเองออกมาได้เต็มที่ครับผมแต่ว่าเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเหมือนออกมาทำสิ่งที่ชอบโดยที่ไม่มีข้อแบบว่าข้อกังขาใดๆแบบว่าไม่มีข้อข้อแม้อะไรแบบว่าจะมีพวกเราคอย support อยู่เสมอว่าต้องการจะทำอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างวันนี้เนาะ PERSES มาแบบว่าจัดเต็มมากห้าเพลง
ใช่ครับ
เออเป็นยังไงบ้างคะวันนี้สุดพลัง
โอ้ยวันนี้ก็สนุกมากๆเลยครับเพราะว่าแฟนๆก็มารอพวกเราตั้งแต่เช้าเลยตอนที่พวกเรา sound check พวกเราก็เห็นว่าแบบมีคนเริ่มมากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าร้องไปพร้อมๆกับพวกเราตลอดทั้งโชว์เลยครับผม
ฝากแบบว่าให้กำลังใจทุกคนหน่อยละกันค่ะ
อ่ะ
ครับผมก็พวกเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกคนไม่ว่าแบบว่ากำลังจะทำอะไรอยู่นะครับไม่ว่าแบบขอให้ทุกคนแบบว่าทำรักในสิ่งที่ทำแล้วก็สนุกกับสิ่งที่ทำครับอาจจะมีวันที่ท้อบ้างหรืออะไรบ้างเราก็จะอยู่คอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนเองครับผม
อ่ะค่ะงานของเราหน่อยเนาะเป็นไงบ้างคะซิงเกิลสี่นี่คือโอ้โหปังมากอ่ะ
ครับผม ครับก็ซิงเกิลที่สี่ของเราน่ารักน้อยลงหน่อยก็น่ารักครับผม แฟนๆไม่ใช่พวกผมนะพวกผมก็ไม่ได้น่ารักขนาดนั้นครับ <laughs> ไม่ก็ดีใจที่ได้ทำเพลงแบบนี้ครับ เพราะว่าจริงๆก็ไม่คิดว่าเราจะได้ทำเพลงน่ารักน่ารักแบบนี้ครับ เพราะว่าสามเพลงที่ผ่านมาก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าออกแนวดุๆเท่ๆหน่อยครับ แต่พอได้ลองทำดูเราก็รู้สึกว่า หรือว่ามันเป็นทางของเราหรือเปล่า
เพราะว่าเราน่ารักนี่หรอ
ผมว่าก็ไม่ได้น่ารักขนาดนั้น แต่ว่าเพื่อนๆน่ารักครับ
อ่
อ่า
ครับ
าขอบคุณครับ
แล้วจะมีแบบว่าข่าวลงข่าวมีอะไรต่อจากนี้ไหมคะ
ข่าวลงข่าวลือเหรอครับ
ข่าวดี
ข่าวดี
ข่าวลืออะไร
ข่าวลือ
ข่าวลืออะไรเมื่อกี้ตั้งแต่เสาวิญญาณตั้งเงี้ย
ข่าวดี ข่าวข่าวดีก็เป็นเรื่องของอัลบั้มของพวกเราครับที่ตอนนี้ก็ใกล้แล้วจริงๆผมพูดว่าใกล้มามากขนาดนี้แล้วทุกคนก็
ใกล้มากๆครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอให้ทุกคนติดตามทาง Official ของพวกเรา PERSES นะครับ แล้วก็จี
ใช่
ดี เอส ครับ
ใช่ครับผม
แล้วอย่างเราสองคนสองคนเนาะเพิ่งเป็นเฟรชชี่
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
อ่ะ
ก็ สนุกดีครับชีวิตเฟรชชี่ครับก็มีเริ่มมีเพื่อนๆแล้วครับไม่ต้องห่วงครับเพราะ
มีใช่ไหม
เพราะมีพี่ชายคนหนึ่งครับในวงครับเขาเป็นห่วงผมมากเลยครับว่ากลัวผมไม่มีเพื่อนเพราะผมเป็นคนพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริง ผมบอกเขาแล้วครับว่าผมมีเพื่อนสิบกว่าคนแล้วครับ
สิบกว่าคนเนี่ยทำมากี้ล่ะเป็น
ใช่
สิบคนละ
ไงบ้างคะ
ของผมก็สนุกมากเลยครับที่มหาลัยตอนนี้ก็กำลังคึกคักเพราะว่าใกล้จะเปิดเทอมก็เลยมีแบบกิจกรรมแบบเยอะแยะมากมายเลยผมก็ได้แบบว่ามีไปส่วนร่วมไปช่วยกับเพื่อนๆช่วงนี้ก็เลยอาจจะแบบว่าเอองานเริ่มเยอะละเริ่มเหมือนที่ทุกคนบอกเราว่าเอองานมันจะเยอะใช่
เริ่มตีกันละ
มาแล้ว
ใช่ถ้าเกิดว่าเข้ามหาลัยแต่ว่าก็สนุกดีครับผมแบบชอบมาก
แล้วพี่ๆห่วงไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวแบบว่าเราต้องทำเตรียมทำอัลบั้มด้วยใช่ไหมแล้วก็น้องๆต้องเข้ามหาลัย
เอาจริงก็เป็นเป็นห่วงประมาณหนึ่งครับแต่ผมว่าน้องน่าจะจัดการตัวเองกันได้อยู่แล้วแล้วก็เหมือนพวกเราตั้งแต่ตอน
แล้วด้วย
train มาแล้วเราก็ต้องเหมือนน้องเขาเคยเรียนมาแล้วก็ train ไปด้วยแล้วครับผมก็ผมเชื่อว่าน้องทำได้ครับ
อืม
หรือเปล่า
ทำได้สิ
เออ
ต้องได้
เล่าถึงที่ไปไต้หวันล่าสุดมาหน่อยสิเป็นยังเป็นยังไงบ้างคะไปลองโชว์ความปังมา
ก็สนุกสนานนะครับ เพราะว่าเราก็เตรียมโชว์ไปค่อนข้างที่จะแบบ มีโชว์ใหม่ด้วย แล้วก็เหมือนได้ได้แบบว่าได้เจอเซอร์ไพรส์ที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่ไฟ passion เรามันแบบ
ลุกโชน
ลุกโชนขึ้นอีกอะไรครับ เพราะว่าเหมือนเราก็ได้ไปเจออ่าโปรดิวเซอร์ครับ writer ของอ่า
Bruno Mars
Bruno Mars ครับ ก็แบบตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเขาก็ตำนานอะนะครับ เราแล้วเราได้ได้ได้จับมือได้ say hi กันแบบรู้สึกว่าโอ้นี่แหละคุ้มแล้วที่มาไต้หวันครับ แล้วก็มีแฟนๆไต้หวันมาให้กำลังใจด้วย แล้วก็มีแฟนๆชาวไทยไปร่วมให้กำลังใจด้วยครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม
แล้วอย่างเพลง That's What I Like เนอะที่เราเอามาแบบว่า performance กันเออเป็นยังไงบ้างพอได้ไปโชว์ที่นู่นด้วย
จริงๆก็อย่างที่พี่กิตบอกครับพอพอเป็น That's What I Like ตอนแรกคือพวกเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้คาดว่าจะไปเจอกับโปรดิวเซอร์ที่นั่นอะไรเงี้ยแล้วพอไปก็คือรู้สึกขอบคุณตัวเองที่แบบว่า perform เต็มที่มากตอนนั้นคือเหมือนคือเราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันดีแต่มันเราอยากทำให้มันดีด้วยด้วยแบบว่าเอ้ย what am I talking about what
What?
คือคือหมายถึงว่าเราแบบมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราแบบทำทุกครั้งก่อน
One two three
ทำอยู่แล้ว
ขึ้นเวทีอยู่แล้วว่าแบบพวกเราจะไปสนุกให้เต็มที่เลยไม่ต้องแบบว่าตั้งใจว่ามันจะต้องเป๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกเราแค่แบบให้ตัวเองมีความสุขที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะออกมาดีเอง
อ่า
ซึ่งผลตอบรับมันก็คือเหมือนแบบที่เขาว่าไว้เลยครับว่าแบบความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เลยนะพอแบบ
ฟูมาก
สุดๆเลยครับ
สุดๆครับ
ครับ
เตรียมเตรียมมา cover เพลงอะไรกันต่อไหม
อะไรนะครับ
เตรียมมา cover เพลงอะไรกันต่ออีกไหมที่เรา
cover เพลงอะไรกันต่อเหรอครับ
ว่าเอาเพลงแบบว่ามาเล่น on stage
อ๋อ
แบบ
อืม
ต้องถามแฟนๆว่าอยาก
ก็
ใช
ครับ
ฟังกันหรือเป่ล่าใช่ครับ
ถ้าแฟนๆอยากดูพวกเราพร้อมที่จะทำให้เสมอครับ
อืม
แต่ว่าก็เดี๋ยวมีเตรียมมั้งครับเพราะว่าเราก็ต้องมีโชว์ใหม่นะ
เรามีเตรียมเตรียมไว้ใช่
ครับผม
เฮ้ยต้อง spoil แล้วล่ะเพลงอะไร
เออ
เตรียมโชว์ครับ
เชียมโชว์ครับ
เตรียมโชว์ครับ แล้วก็เตรียมมีเราพวกเรามีแบบเตรียมซ้อมเพลงแล้วเตรียมโชว์แบบโชว์ใหม่ที่พวกเราคิดว่าอยากจะอยากจะให้ทุกคนได้ติดตามกันในอนาคตครับ
อ่ะฝากแล้วกันค่ะฝาก PERSES ให้แบบว่าทุกคนติดตาม
ครับผมก็ตอนนี้นะครับขอฝากซิงเกิลที่ สี่ ของพวกเราก่อนเลยครับผมเพลงน่ารักน้อยลงหน่อยครับผมสามารถดูได้ที่ YouTube Genius underscore official นะครับผมแล้วก็โซเชียลมีเดียของเราทุกแพลตฟอร์มเลยครับที่ PERSES underscore official ครับ แล้วก็อัลบั้ม
ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้อัลบั้มของพวกเราก็ ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าใกล้มากๆแล้วจริง ๆ นะครับ พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆเลยใช่ไหมครับพี่เน
ใช่ใช่ครับก็
<laughs> โยนเฉย
อยากให้ทุกคนติดตามครับผมสามารถติดตามได้ทางเพจ Official ของทางค่ายแล้วก็ของวงครับผม Genius underscore official กับ PERSES underscore official ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ไอ จี ของ G-Nest จะมีอะไร หรือว่ามีการเคลื่อนไหวของโปรเจกต์อะไรบางอย่างหรือเปล่า ก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับผม
ครับ
เอาลองทิ้งท้ายด้วยแบบท่าน่ารักน้อยลงหน่อยกันสักนิดนึงดีไหม
ถ้าน่ารักได้ครับ
ได้ครับ
โอเคครับไปค่ะ
โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวันโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าเลย เดี๋ยวใครมาลองรักแล้วฉันหน่อย